อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร หนึ่งในที่เที่ยวสวยในไทยและเป็นมรดกโลก ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและศรีสัชนาลัย ภายใต้ชื่อว่า เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร
วัดที่มีประติมากรรมรูปช้าง มีความคล้ายคลึงกับลายชายผ้าเทวรูปพระอิศวรสำริด แล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับวัดช้างรอบ
วัดช้างรอบ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เพราะเป็นวัดใหญ่ที่สวยงาม และตั้งอยู่บนเนินสูง ภายในวัดมีพระเจดีย์ใหญ่ ซึ่งมีฐานเจดีย์กว้างถึง 31 เมตร รอบเจดีย์มีรูปสลักเป็นช้างทรงเครื่องจำนวน 68 เชือก
และนี่ก็คือทั้งหมดของเจดีย์ประธาน วัดช้างรอบ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและก็สนุกเพลิดเพลินไปกับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ และที่สำคัญเข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด แล้วก็ดูแลโบราณสถานของเราด้วยนะคะ